เจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรม กับญาติโยมทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้แสวงหาความดี แสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ แสวงหาความสมัครสามัคคีในจิตใจ ถ้าจิตใจเรามีความสมัครสามัคคี เอาธรรม เอาวินัยเป็นใหญ่ มันก็ไม่มีปัญหา เอาธรรมะ หรือว่าเอาวินัย เรื่องศีล เรื่องธรรม เรื่องวินัยเนี่ย เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา เอาถือว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติให้เพื่อจะเข้าตรงมุ่งสู่นิพพาน นิพพานคือการปล่อยวาง คือการเข้าถึงความเป็นอนัตตา <coughs> เข้าสู่ความไม่มีตัวตน ไม่มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน เพื่อจะละโลภโกรธหลง ถ้าเราละไม่ได้มันก็เพิ่มพูน มันมีสองด้าน ถ้าไม่ทวนกระแสมันก็จะไหลไปตามกระแสโลก อัตตาตัวตนมานะทิฏฐิไปเรื่อยเรื่อยๆ มันก็ยาก ยากห่างไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราพยายามน้อมไปสู่พระพุทธเจ้า เป็นศูนย์ใจ ศูนย์หลัก พระพุทธเจ้าที่ท่านบำเพ็ญมาตั้งมากมาย นับไม่ได้ เป็นพันเป็นล้านล้านองค์ 2 ล้านองค์ เหมือนสัมพุทเท อัฏฐวิสัญจานวดาสัญจสหัสเกนะ ปัญจสหัส พระพุทธเจ้าท่านผ่านมาไม่รู้เท่าไหร่ เหมือนสวดเจ็ดตำนาน 12 ตำนาน ท่านจะสวดสัมพุทเทนะ พุทธเจ้าว่ามันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว ท่านบำเพ็ญบารมีมา 30 อสง บำเพ็ญมามาก บำเพ็ญบารมี 30 มาเต็มที่ แต่บำเพ็ญนี่มากมายขนาดไหน แต่พุทธเจ้าวิยาธิกะท่านก็บำเพ็ญ 16 อสงไขยขึ้นไป วิยาธิกะท่านบำเพ็ญมานาน เหมือนพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ท่านบำเพ็ญมานาน ท่านเลยเกิดเป็นหลวงปู่ทวดเนี่ย หลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรข้างหน้าที่จะมาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า แต่บางคนก็ 100 ปีเกิดที บางทีก็ไม่สมควรเกิดก็ท่านก็ไม่เกิด ท่านก็บำเพ็ญอยู่ชั้นบน ชั้นสวรรค์ ชั้นพรหม แต่จะเกิดเป็นมนุษย์นี่จะเป็นใครไม่รู้ แต่จะเป็นกษัตริย์ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระภิกษุ เป็นฤาษีดาบส เราไม่รู้ แต่เราไม่ควรประมาท ไม่ประมาทพระ ไม่ประมาททุกอย่าง พุทธเจ้าท่านสอนสั่งสอนว่าไม่ให้ประมาทสี่อย่าง หนึ่ง พระภิกษุบวชใหม่ แม้แต่บวชใหม่เขามีบุญได้บวช ถือว่าโมทนาด้วย เพราะว่าถือศีล 227 นี่ พระภิกษุบวชใหม่ หนึ่ง ไม่ควรประมาท ท่านมีบุญมีกุศลเก่า ท่านอาจจะสร้างบุญบารมีทำให้คนศรัทธาทั้งโลกก็ได้ ทั้งประเทศก็ได้ เหมือนพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านเห็นพระสามเณรรูปเดียว ท่านก็พาสามเณรไปบวชที่ศรีลังกา เผยแพร่พุทธศาสนาในอันอินเดีย จนได้เต็มประเทศอินเดียหมด ที่ไหนมีความเจริญก็มีความเสื่อมที่นั่น เจริญสุดมันก็เสื่อมสุดเหมือนกัน เสื่อมจนไม่เหลือ ประเทศอินเดีย มันมี5วรรณะ มีกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร จัณฑาล มี5วรรณะ แต่ทุกวันนี้กษัตริย์ไม่มีแล้วเหลือแต่พราหมณ์ แพศย์ ศูทร จัณฑาล พราหมณ์นี่เป็นที่บูชาของเขาศาสนาพราหมณ์ แพศย์คือว่าฝ่ายปกครอง ศูทรคือว่าคนทำการทำงานชาวไร่ชาวนา จัณฑาลคือว่าคนขอทาน ขอทานมีเยอะ ในอินเดียมีมาก ขอทานก็นอนข้างถนน กินนอนข้างถนน มันก็มีภูมิต้านทาน มันก็เป็น คนที่ไปอินเดียถ้าติดไข้หวัด อินเดียมาแล้วนี่ คนไทยไปนี่จะไม่หาย เชื้อมันก็จะอยู่นาน เพราะว่าไม่มีภูมิต้านทาน เหมือนเราเหมือนกันนะ ไปอยู่สถานที่นอกสถานที่ เราไม่มีภูมิต้านทานก็ตาย เหมือนดาราเนี่ย ในปอ ไอ้ปอดาราก็ตายไป เป็นไข้เลือดออกก็ตาย อายุ 20-30 ก็ตาย พอไป ถ่ายทำหนังแล้วก็ติดไข้เลือดออกก็ตายไป เพราะไม่มีภูมิต้านทาน แต่คนที่อยู่พื้นที่อย่างประเทศอินเดียเนี่ย ขอทานเขาจะมีไข้หวัดอินเดียเนี่ย เขาเป็นอยู่จนชิน มีภูมิต้านทาน เขาก็หายได้ หายด้วยธรรมชาติ ถ้าโรคมันระบาดอย่างทุกวันนี้ก็ติดโควิดเยอะ อินเดีย ก็ตายไปถึงเยอะ ติดก็หลายล้าน อีกหน่อยก็มันมีประมาณเกือบพันล้าน <coughs> ประเทศอินเดีย <coughs> มันมีคนมาก มีคนมาก มีส่วนมากเป็นพราหมณ์ เป็น ศาสนา อิสลาม อิสลาม เยอะ อิสลามกับฮินดูนี่ ฮินดูอันดับหนึ่ง อันดับสองมาอิสลาม อันดับสามก็คริสต์ อันดับสี่ก็ ซิก อันดับ นั้นลงมาก็พวกเชน พวกอะไรต่างๆ พุทธนี่มีน้อย มีแค่ 1% 2% ไม่น่าอยู่ละ ประเทศอินเดีย ไม่น่าอยู่สำหรับการประพฤติในการปฏิบัติ พระต้องทำกับข้าวกินเอง ไปเรียน ไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ ประเทศอินเดียนี่ต้องทำกับข้าวกินเอง ถ้าฉันเอง รสพระธรรม พระนี่ทำเอง <coughs> เขาเรียกว่าพระที่อินเดียนี่รสพระธรรม พระนี่ทำกับข้าวกินเอง ผัดเอง แต่เมืองไทยนี่ เขาไม่ค่อย จะให้พระทำ ส่วนมากก็ไม่ให้พระทำ ทางธรรมยุทธ์ท่านจะไม่ให้พระทำกับข้าว ไม่ให้ปิ้งเนื้ออะไรเอง เหมือน ถ้าไปฉันข้าวหมูกระทะอะไรก็ไม่ให้ไปปิ้งเอง เพราะผิดวินัย ผิดศีลวัตรข้อวัตร เพราะภิกษุนี่ไม่สามารถรับเนื้อดิบได้ เนี่ยเราต้องเรียนรู้ศีลวัตรข้อวัตรของพระนี่ เราพระนี่ไม่สามารถรับเนื้อดิบมาแล้วก็ไปปิ้งไปย่างไปทำเองได้ ถ้า เจตนาสั่งให้เขารับมามันก็ผิด กินก็ผิด สั่งให้เขาฆ่าเนื้อฆ่าอะไรไม่ให้ตัว คือว่าปานาปินปานาทินนะ ปานานี่ก็ ทำไม่ได้ทำผิดศีลปานาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันก็ผิดไปเรื่อย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตส่งเสริมให้คนอื่นฆ่า เนี่ยพระไม่สามารถรับเนื้อสดๆมาปิ้งมาย่างเองได้ นอกจากไม่รู้จริงๆโยมเขามาถวาย ด้วยไก่ปลาอะไรเนื้อหมูอะไร วัวควายอะไรก็เนื้อมาเราไม่รู้แต่เนื้อ10อย่างนี้ไม่ ห้ามไม่ฉันพระ เนื้อเสือเหลืองเสือโคร่งเสือดาว เนื้อ ม้าเนื้อ ช้างเนื้ออะไรมนุษย์เนื้อหมา เนื้องูเนี่ยไม่ให้กินเนื้องูก็ไม่ให้กิน ถ้ารู้ว่ากินเหมือนพระอาจารย์ไปที่เชียงราย ไปที่เชียงรายก็ ไปอยู่ที่วัดห้วยบง เขาก็ใส่มาพอเคี่ยไปเคี่ยมาเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้องู โยมเขาก็ได้กินเลยอะไรแยกให้โยมได้ กินแต่ เมื่อก่อนเราก็เคยกินตอนเป็นฆราวาสญาติโยมก็กินเนื้องูไปหาเองทำร้ายฆ่าไป แต่บวชเป็นพระนี่ไม่สามารถฉันได้ <coughs> เนื้องูกินไม่ได้เขาก็เอางูเนื้อยำเนื้องูสิงมาให้พระก็ฉันไม่ได้ต้องสละให้โยมไป นั่นแหละพอมาสิ่งบางอย่างพุทธเจ้าท่านห้ามเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลือง เพราะว่าเวลาเราไปธุดงค์ไปประพฤติปฏิบัติเนื้องูเนี่ย เวลาไปเนี่ยเวลาเรากินเนื้อพวกนี้ พอกินเข้าไปแล้วก็ กลิ่นมันจะออกตามร่างกายงูก็มารัดเสือก็มากัดคอ มาทำร้ายชีวิตของพระเนี่ย ท่านว่าให้พระนี่มัน ไม่ให้กินตามใจตามปาก ท่านไม่ให้กินเนื้อเสือเนื้อ งูเนื้ออะไรต่างๆงั้นเรากินพวกนี้มันก็จะ มันกินเรากินมันมันก็มากินเราเหมือนกันงูก็กินคนได้ กินพระ แม้แต่พระสมัยพุทธกาล ท่านก็นิพพานขณะที่เสือกัด หมดลมหายใจขณะที่ เสือกินเข้าไปหมดลมหายใจนะวิบากกรรมวิบากขันธ์ท่านต้องมาชดใช้กันนะชาติสุดท้าย คือว่าชาติที่แล้วเคยกินเขาชาตินี้ก็โดนเสือกิน แต่ก็ได้นิพพานอยู่นั่นวิบากกรรมชดใช้ไป เพราะชีวิตคนแล้วก็มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่ากันมีกรรมเป็นที่พึ่งซึ่งพึ่งอาศัย ใครทำกรรมอะไรใดไว้ยังนำได้ผลของกรรมนั้นไม่ว่าฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี <coughs> แต่เราก็พยายาม บากบั่นขวนขวายทำคุณงามความดีสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยเนี่ยสำคัญ จะไม่ใช่พระรัตนตรัยน้อมมาหาเราเราเป็นผู้มีกิเลสตัณหานี่ต้องน้อมหาพระรัตนตรัย เป็นศูนย์ใจศูนย์หลักของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะเอาครูบาอาจารย์ดังใจเราไม่ได้เนาะ เมื่อสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็มี ภาระมีหน้าที่มีอะไรของท่านมี วาสนาบารมีของท่านท่านสร้างมาอย่างนี้เราจะบังคับพระอาจารย์ไม่เคยบังคับใครนะอยู่นี่ไม่เคยบังคับไม่เคยขอให้ใครมาอยู่ จะมาก็มาก็ดูแลตามเหตุปัจจัย ไม่เคยขอร้องให้ใครมาอยู่ ใครจะมาก็มา มาก็อยู่ด้วยกันก็อยู่ได้ อยู่ด้วยธรรมวินัย ไม่มีสินจ้างรางวัล อยู่ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยศีลวัตรข้อวัตรในการประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ ถ้าพรหมจรรย์เราอยู่ได้แล้วก็อุปถากไม่มีใครอุปถากก็ดูแลตัวเองได้ คนเรา มือยังไม่ขาด เท้ายังเดินได้ ยังช่วยตัวเองได้ แล้วก็ต้องทำให้ เลี้ยงชีพตัวเองด้วยแม้แต่ปลงผมยังปลงเองเย็บผ้าก็เย็บเอง ขาบาตรก็เมื่อก่อนก็ทำเอง กดก็ทำเอง <coughs> ทำเป็นทุกอย่างพระทำเป็นทุกอย่างยกเว้นทำกับข้าวทำอะไรเมื่อก่อน ตอนเป็นฆราวาสก็ทำอยู่กับข้าวตอนเป็นฆราวาสแต่เป็นพระนี่ ไม่ทำไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของพระที่จะทำกับข้าวกินเอง นอกจากถ้าเราไปธุดงค์ ไปกับหลวงพ่อใหญ่สมัยก่อนพระอาจารย์ไปธุดงค์เป็นพระขาวก็ต้องทำ กับข้าวถวายพระในป่าในเขา ขึ้นต้นไม้ต้นสตอที่บนเขาใหญ่ ขึ้นไปสูงมาก10กว่าเมตรเกือบ20เมตร สูงมากเลยขึ้นไปตัดกิ่งสตอมา แล้วก็แบ่งตามกลุ่มตามกลุ่มมี12กลุ่มก็แบ่ง กลุ่มละนิดหน่อยละนิดหน่อยก็ได้ ถวายพระก็เราก็ได้บุญได้กุศลได้บารมี พอเป็นพระขาวนี่ มีหน้าที่ต้องดูแลพระหรือว่าฟันไม้ให้พระถากถางหญ้าให้พระ หรือว่าฟันไม้พระไม่สามารถทำได้เราก็ต้องใช้พระขาวนี่พระชายพระขาวเหนื่อยหน่อยตอนเข้าป่า ปี39พระอาจารย์เข้าปี39ก่อนที่จะบวชปี39เข้าป่าช่วง เมษา ช่วงเมษาเข้า <coughs> เขาใหญ่เข้าไปเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก ไปเจอน้ำตกน้ำอะไรไป เล่นไปสรงน้ำอะไรนี่ก็สบายไปอาบน้ำไป สรงน้ำน้ำก็สะอาดพอปี42อีก3ปีต่อมาก็น้ำเยอะมากเดินตามห้วยไม่ได้ ทุกวันนี้น้ำก็ ท่วมปักธงชัย ท่วมโคราชแก่งหินเพิงทาง นาดีอะไรทาง สระแก้วน้ำเยอะเขาใหญ่ข้างบนนี่เพื่อเขาที่มีป่าเยอะมากสัตว์ก็เยอะมากเลย ที่เขาใหญ่ เยอะ เยอะไปด้วยฝูงสัตว์ฝูงอะไร ช้างนี่ก็เยอะ เสือก็เยอะ เสือเก้งกวางเยอะอยู่แต่มันชุกชุมไปด้วยหมูป่าด้วยอะไร บางทีเดินไปนี่พวกเห็บพวกหมัดพวก แมงแดงก็มากัด ตาม ใต้ร่มผ้าของเราเนี่ยกัด บางทีต้องเอายาเหลืองทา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 เพราะว่าเราเดินผ่าน แมลงอะไรที่มันอยู่ตามใบไม้มันก็ ถูกเรายิ่งเดินด้านหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงโดนแน่นอนแต่ข้างหลังอาจจะไม่โดนเท่าไหร่แต่คนท่านเดินข้างหน้านี่โดนกัดโดนแทะโดน ผ้าขาวต้องฟันไม้ฟันอะไรด้านหน้านี่เขาถึงป้องกันอย่างดีนะ เอายาเหลืองทายาหมองทาไป บางทีทามากก็หนาว กลางคืนมาก็นอนไม่หลับเหมือนกัน กลางคืนก็เดินไปเดินไปก็ไปเจอ พระเขาก็เจอหัวกะโหลกคนที่โดนฆ่าคนทำร้ายในเขาใหญ่ โดยฆ่าหักหลังกันหรือว่าไม่พอใจกันในป่าก็ฆ่ากันตัวเอง เป็นไม้หาไม้กฤษณามั่งไม้จันมั่ง ไปเจอพระเจออะไรก็วิ่งหนีกลัวเป็นป่าไม้โดนจับ แต่ถ้าเป็นพระเขาก็บอกทางอะไรได้ แต่ก็มีป่าชุกชุม ที่มันแคบ เขาใหญ่เดินตั้งแต่แก่นหินเพลิง ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง สนามกอล์ฟที่เขาใหญ่จากสนามกอล์ฟก็เดินลงไปถึงปากช่องจากปากช่องก็เดินโคราชจากโคราชก็เดินมาถึงแพร่วัดแพร่ธรรมรามนะ5 เดือนกว่าจะเดินมาสุดนะ เป็นการฝึกตบะความอดทนเป็นความ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น การธุดงค์ในการฝึกฝืน เมื่อก่อนน้ำหนักก่อนบวช52ตอนเป็นฆราวาสก่อนที่บวชอายุ21พอไปธุดงค์ ก็เหลือ46ลดไป6โล8โล น้ำหนักลดไป เพราะมันไม่ได้กินอะไรดีเป็นพระขาวทรมานหน่อย เป็นการฝึกฝืนเพราะว่าอาหารอะไรดีก็พระสามเณรก็ตักไปหมด จะเหลือพระขาวนี่ก็มีน้อย ก็ไม่ได้ไปซื้อกินตามใจก็หากิน อาหารตามที่ของเหลือจากพระญาติโยม ถ้าเหลือจากพระเนี่ยน้อยที่พระขาวจะได้กินอิ่มสักวันนึง ส่วนมากก็กินอาหารพอมีพอได้นอกจากเขา ตัก แจกพัดคือว่าแจกพัดท่ามกลางสงฆ์ไม่ตักเองคือว่าแจกพัดคือว่าพระ มัคคุเทศก์เป็นคนตักให้ไม่สามารถตักเองได้ จะแบ่งให้เท่าเทียมกันอันนั้นจะอิ่มอยู่นั่นนะ การเป็นพระขาวเป็นสามเณรไม่ใช่อยู่ง่ายเป็นสามเณรพระวัดป่าด้วย อยู่ลำบากอยู่ เหนื่อย นั่นแหละการประพฤติบัติเราก็ประพฤติบัติเป็นพระขาวตั้งปีกว่าก็จะได้บวชถือศีลแปดพรหมจรรย์นี่ปีกว่า ก็จะได้บวช นี่นะการบวชไม่ใช่ง่ายๆ ถ้าบวชแล้วเราไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ดีก็ลำบาก นี่อยู่ด้วยธรรมด้วยวินัยเพราะว่าพระนี่ท่านก็ มาหลายที่หลายทางต่างคนต่างมีความคิดเห็น บางคนก็ชอบสังคมแต่บางคนก็ไม่ชอบพระอาจารย์ก็ไม่ชอบสังคมเหมือนกัน ไม่ชอบไปนั้นไปนี้ไม่ชอบไป หมู่มาก เท่าไหร่ชอบอยู่เงียบๆงั้นก็ไม่อยู่ไปถ้ำเมืองนะพอเราอยู่ถ้ำเมืองนะนาน เราก็รู้การบังคับคนอื่นเนี่ยบังคับไม่ได้เนาะขนาดเรายังไม่บังคับเราก็รัก อยู่แบบผู้ใหญ่ รู้จักข้อวัดศีลวัด แต่ถ้ามีพระใหม่เราก็พาทำวัดเช้าเย็นก็พาทำได้ พอเราทำจนชินเป็นเนื้อเดียวกับพุทธมนต์ เป็นเนื้อเดียวเราสวด ทำวัดเย็นนี่ไม่ต้องกางหนังสือก็ได้ทำวัดเช้าไม่กางหนังสือก็ได้ เราสามารถใช้สัญญาความจำ บางทีสวดไปสวดไปก็ลืมก็มี ลืมมั่งก็สัญญาไม่เที่ยง เพราะสัญญานี่เป็นของสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันก็ไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะสัญญาเนี่ยความจำมันเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัพเพสังขารานิจจาเนี่ย สังขารไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ทนได้ยาก ทนได้ยากอีกหน่อยเราก็ต้องจากโลกไป จากขันธ์ห้า ขันธ์สี่ ขันธ์หนึ่งไป มีขันธ์ทั้งหมดขันธ์ห้า ขันธ์สี่ ขันธ์หนึ่ง ฉะนั้นขันธ์ของเราก็มีขันธ์ห้า เราต้องพยายามเรียนรู้ศึกษา พระธรรม พระวินัย เรียนรู้ความเมตตากรุณามุทิตา มีสุขสังฆสามัคคี ความสามัคคีในหมู่คณะ นำสุขมาให้ ทำนำสุขมาให้ทางจิตใจนะ เพราะว่าพุทธเจ้าท่านสอนให้มีความอดทน อดทนตบะธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ขันติเนี่ยสำคัญ ถ้าเรามีความขันติ ก็มีเมตตา มีอุเบกขา มีสัจจะ มีสัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เมตตาคือความเมตตาไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ อุเบกขาคือว่าการปล่อยวางเฉย อารมณ์เฉยในที่นี้คือว่าเฉยแบบมีปัญญา ไม่ใช่เฉยแบบทิ้ง ไม่ใช่แบบทิ้ง แต่เราต้องใช้สติ ใช้ปัญญา เรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ผู้อื่น เห็นใจตัวเอง เห็นใจผู้อื่น เมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อผู้อื่น การให้ทานคือดับความโลภนะ ให้ธรรมทานก็ทำให้เรามีสติปัญญา เมื่อเรามาสดับรับฟังสุตตมยปัญญาเนี่ย ทำให้เรามีธรรมะ มีสิ่งที่เราได้พูดประจำ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราก็จะมีธรรมะเนี่ย ธรรมทาน ธรรมคือว่าเราทำเป็นธรรมทานให้มีธรรมอยู่ในใจมากๆ ถ้าเราไม่มีธรรมอยู่ในใจมากๆ มันก็จะมีแต่ราคะโทสะโมหะ มีโทโสโมโห อุปนาโห ความโกรธเคือง ความผูกเวรหมายมั่นกัน นั่นแหละเป็นอุปกิเลส อุปกิเลสที่เราต้องถ่ายถอน เราต้องละออกให้ได้ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ความโกรธเคือง ริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่น กีดกันทั้งข้าวของวิชา มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล เป็นคนมายาสาไถ เป็นคนพูดหวาน ปากหวานก้นเปรี้ยว บางคนว่า <laughs> แต่มันก็ไม่มี มีบางคนปากหวานก้นเปรี้ยวก็มี บางคนก็หลากหลาย แต่เราก็เรียนรู้ เรียนรู้ เนี่ยธรรมทานเราได้เรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ผู้อื่น เรามี แต่จะมีมากมีน้อยก็อยู่แต่แต่ละคนที่ประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติเรียนรู้พวกนี้เราก็จะมี เนี่ยการมีธรรมะเป็นทาน เราก็รับประทานทานในธรรมะ หรือว่าพิจารณาธรรมะประจำ ฟังธรรมประจำ สวดมนต์ประจำ ประพฤติปฏิบัติทางกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กายกรรมสาม คือว่ามีศีล กายกรรมไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กามฟุ้งเฟ้อเหิมเหิม มีถืออพรหมจริยาก็ยิ่งดี มุสาก็มีสี่ไม่พูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเนี่ยวจีสี่ ข้อสุดท้ายคือว่าไม่โลภเพ่งเล็งไม่เห็นผิด ตามของธรรมไม่พยาบาท ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นไม่พยาบาท ไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรม ถ้าเรา เห็นผิดตาม ครรลองของธรรมก็มีโมโหโทโสมีความโกรธเคืองอุปนาโห ผูกเวรหมายมั่นกัน เมาหลงในร่างกายไอ้ที่ทรุดโทรมอันเน่าเปื่อย อยู่เป็นนิจ ปมาโทความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารัก และน่าชังน่ารักก็เป็นสิ่งที่ย้อมใจอย่างหนึ่งมีอะไรมาถวายพระอะไร สิ่งนี้ก็ดีอยู่ แต่ให้แบบยึดมั่นถือมั่นมันก็ให้แบบ เป็นอัตตาตัวตนแต่ให้เพื่อการบ่อยปาบูชาจริงๆ บูชาด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามดีกว่าบูชาด้วยอามิส บูชาด้วยเอาชีวิตบูชา พุทธังชีวิตตังเมปูชีมิ ธัมมังชีวิตตังเมปูมิเชมิสังฆังชีวิตตังเมปูชีมิชีวิตนี้ข้าพเจ้าขอน้อมขอไหว้ขอเป็นทาสพระพุทธเจ้า ขอเป็นทาสพระธรรมขอเป็นทาสพระสงฆ์ หลวงพ่อพุทธทาสท่านว่า หลวงพ่อพุทธทาสท่านเป็นทาสของพระพุทธเจ้าท่านถึงมีปัญญามากสั่งสอนเขียนหนังสือคู่มือมนุษย์ ให้พระอาจารย์ศรัทธาเพราะเนี่ยหนังสือคู่มือมนุษย์หลวงพ่อพุทธทาส ท่านเขียนไว้ได้ละเอียด เลยเราเกิดศรัทธาเพราะหนังสือคู่มือมนุษย์เป็นอายุ20 21ไม่ถึง20ด้วยซ้ำ ได้อ่านหนังสือคู่มือมนุษย์ เลยเกิดศรัทธาก็อยากบวช เบื่อหน่าย เบื่อไม่ใช่เบื่อแบบเบื่อเบื่ออยากอยาก แต่ก็เบื่อ ก็อยากมีแต่ก็อยากน้อยนะ เป็นสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ เราต้องเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละสำคัญ การฟังธรรมะการประพฤติปฏิบัติการสุตตมยปัญญาการฟังธรรมะนี่ การทำให้เราเกิดปัญญา ข้อสุดท้ายคือการ ให้อภัยทานให้อภัยซึ่งกันและกันไม่โกรธเคือง ไม่ โมโหโทโส ไม่ประทุษร้าย ถ้าเราประทุษร้ายหรือว่าเราผูกโกรธไว้มันก็เจอกันเกิดมาก็มาห้ำหั่นมาด่ามาว่ากันมาเสียดสีกันมันก็จบไม่สวย ถ้าจบไม่สวยมันก็ลำบากเดี๋ยวก็เจอกันอีกแล้ว มามันก็หน้ามิ้วหน้า มิ้วคิ้วขมวดอยู่เรื่อยมันก็ <coughs> หน้าไม่ได้รีดหลวงตาว่าหลวงตามาว่าหน้าไม่ได้รีด หน้าไม่ได้รีดหลวงพ่อใหญ่ก็ว่าหน้าไม่ได้รีดมา หน้าไม่รีดไม่ให้เรียบหน้าย่นหน้าบึงหน้าตึงอะไร หน้าบึงหน้าตึงไปเรื่อย ฉะนั้นเราเห็นใครก็พยายามเมตตาตั้งการให้ดีมีสติมีปัญญา มีการภาวนาอยู่เป็นประจำตั้งการให้ดีถ้าเราตั้งการไม่ดีก็ เจอ อะไรก็จิตใจว่างๆเฉยๆไม่ได้นะเรามันต้องมีกระทบกระทั่งมี กล่าวหาว่าร้ายว่าเสียดสีว่ากระทบกระทั่งมันก็มีอยู่แล้ว มนุษย์สังคมมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี แต่คนที่จะว่าใครเนี่ยก็ต้องว่าเขาตัวเองก่อน จะเข้าหูตัวเองมันก็ทุกข์กับตัวเองก่อนตัวเองก็จะ ทุกข์ใจก่อนเพราะว่ามันปากกับหูตัวเองมันอยู่ใกล้ที่สุด มันจึงยอมได้ก่อนมันชี้นิ้วคนอื่นเนี่ยชี้นิ้วไปนิ้วหนึ่งกับข้าวตัวเอง3นิ้ว 3-4 นิ้ว3นิ้ว ชี้นิ้วคนอื่นนิ้วหนึ่งแต่ข้าวตัวเอง3นิ้วเลย นั่น ฉะนั้นเราควรให้อภัยทานกันเพราะว่า อภัยทานนี่เป็นธรรมอันยิ่งเขาว่าเข้าอุเบกขาธรรมอุเบกขาเนี่ย เหมือนพระโพธิสัตว์เหมือนพระพุทธเจ้าตอนที่ท่าน เสวย ชาติเป็นพระเวสสันดรท่านโกรธชูชกมากตีลูกท่าน ตีลูกชาลีกันหาตีแล้วตีอีกร้องไห้ลูกก็ร้องไห้ให้พ่อช่วย พ่อก็ไม่ช่วยท่านก็ จะช่วยแล้วที่แรกก็ดึงพระขรรค์มาแล้วดึงพระขรรค์จะมาตัดคอชูชกแล้วได้ดึงได้ครึ่งหนึ่งโอ้ท่านคิดได้ เราให้ทานไปแล้วนี่นะ ให้ทานวัตถุสิ่งของให้ทานกองดวงใจทานทุกอย่างทานชีวิตก็ ให้ได้ทำไมเราจะทำอย่างนี้ เลยนึกได้น้ำตานี่แทบเป็นสายเลือด ตาแดงหมดเลย บางทีพระอาจารย์ฟัง ที่ไอ้ คณะเกศทิศ เล่าให้ฟังอ่านให้ฟังนี่โอ้โห บางทีน้ำตาซึมเป็นคนอ่อนไหว ถึงว่าเป็นอย่างนี้ก็อ่อนไหวอยู่ อ่อนไหวก็ตาซึมเหมือนกันโอ้ทำไมท่าน บำเพ็ญขนาดนี้ท่านก็ข่มด้วยอุเบกขาธรรมเราสร้างมาขนาดนี้ไม่ควรไปฆ่าเขาท่านก็เอาเข้าอุเบกขาธรรม ฝ่ายลูกสาวก็ไม่พอใจพ่อว่าทำไมเห็นลูกโดนตีขนาดนี้ไม่มาช่วยชาติหน้าฉันใดไม่ขอเกิดมาเป็นลูกอีกแล้ว เนี่ยไม่ขอเป็นลูกพระพุทธเจ้าหรือว่าขอเป็นลูกของพระโพธิสัตว์อีกแล้วท่านก็ไม่เกิดมาจริงก็เป็นนางอุบลวรรณา และโดนข่มขืนนางอุบลวรรณาเป็นบริวารเป็น สาวกของท่านเป็นนางอุบลวรรณาที่สวยที่สุดแต่ก็โดนข่มขืนนั่น ราหุลก็เป็นลูก ของสิทธัตถะ ราหุล แปลว่าบ่วง <coughs> เกิดมาแปลว่าบ่วงที่ทำให้เราติด พอรู้จะรัดจะผูกพันท่านก็หนีเลยพระโพธิสัตว์หรือว่าพระโพธิสัตว์หรือว่าอะไรต้องมีปัญญานำหน้าอยู่แล้วการออกบวชทุกอย่างมันต้องมีปัญญานำหน้า เหมือนพระอาจารย์ก็เมื่อก่อนก็คิด ว่ามีครอบครัวก่อนค่อยบวชแต่สมัยนี้คิดไม่ได้แล้วไม่มีพอมีแล้วมันผูกพัน ผัวเมียก็ผูกข้อแขนไปไหนก็ไปลำบาก ถ้ามีลูกมีหลานก็ผูกคอไปไหนไม่ได้ เหมือนเราท่านทั้งหลายออกไม่ได้ ผูกคอ ถ้ามีทรัพย์สมบัติก็ผูกเท้าไปไหนไม่ได้ ไปไหนก็ห่วงบ้านห่วงช่องห่วงไปไหนก็ไม่ได้ ห่วงผัวห่วงเมียห่วงบ้านห่วงช่องนี่ห่วง มีหลายห่วง ห่วงพัดคอไม่พอมัดมือ มัดเท้าอีก มัดหลายอย่าง ห่วงนั้นห่วงนี้ ฉะนั้นเราพยายามตัดห่วง ห่วงต่างๆ ห่วงที่มันผูกพัน เราห่วงสามห่วงนะ กามภพ รูปภพ อรูปภพเนี่ย ห่วงที่ห่วงไม่รู้จักจบจากสิ้น เวียนว่ายตายเกิดในกามภพ ในรูปภพเลยมันทุกข์ ทุกข์แบบทางโลก มันทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุด เนี่ย ทำเป็นสิ่งบางอย่าง ถ้าคนชอบกัน ถ้า ยังไงก็ทุบเข้าข้างกัน ถ้าคนไม่ชอบกัน พูดยังไงก็ไม่เข้าข้างกันอยู่ดี แต่คนมันถูกด้วยธาตุ ถูกด้วยการกระทำ ถูกด้วยจริต นิสัยนะ ถูกด้วยกันสามอย่าง ถูกด้วยธาตุ ธาตุถูกกัน จริต นิสัย หรือว่าญาติพี่น้องอะไร ถูกด้วย แต่พุทธเจ้าถือว่าเอาธรรมพระวินัยเป็นหลัก ให้เราไปมีเมตตาต่อกัน มีเมตตา สุขะสังฆะสามัคคี ความสามัคคีนำสุขมาให้ แต่ตัวตนแต่คนรอบข้างเนี่ย ความสุขในการประพฤติ ในการปฏิบัติ ในการให้ทาน รักษาศีล ถือเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขา บารมี 10 ต้องบำเพ็ญ ไม่ว่าใครนะ ยิ่งทำมากนี่เราต้องเจอกระทบมากเนี่ย พระอาจารย์ก็โดนกระทบมากเนี่ย ก็มีกระทบกระทั่ง ไม่พระก็กระทบกระทั่ง ไม่มีใครเลย ไม่โดนกระทบกระทั่ง ไม่มีใครว่าเราดีอย่างเดียว มีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เรายอมรับความจริงแค่นี้ ก็พอแล้ว เพราะคนเราเกิดมา เพื่อจะอยู่โลกให้ได้ อยู่ด้วยสติ ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา ด้วยการพินิจพิจารณาตัวเอง ไปพิจารณาตัวเอง พิจารณาผู้อื่น เมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อผู้อื่น ถ้าเราเมตตาต่อตัวเองแล้วก็เมตตาต่อผู้อื่น เพราะคนเรามีความทุกข์ มีภาวะอารมณ์ไม่เหมือนกัน ขึ้นขึ้นลงลง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ ยามขึ้นอย่าไปหลง ยามขึ้นคือว่าเราให้ทานไปแล้ว อย่าไปหลงว่าเราให้ทานเยอะ เป็นอัตตาตัวตน ยามจิตใจมันลง ใครมาว่าทำไม่ดีก็โกรธเขานะ <laughs> โกรธเขามันก็ถือว่า ยามลงก็ท้อใจไม่มีแรงไม่มีอะไร มันไม่ใช่ นักปฏิบัติ นักภาวนามันก็ต้อง อยู่นั่น ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าไปท้อ พยายามทวนกระแสจิตใจให้มันอยู่สูงจาก โลกธรรมแปด สรรเสริญนินทา มีสุขมีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มันเป็นคู่กันเนี่ย โลกธรรมมรรคมีองค์แปด ปัญญาต้องเจริญนำหน้า ปัญญานี้สำคัญนำหน้า เพื่อจะรักษาศีล เพื่อเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเข้าวิชาความรู้ ฉะนั้นวันนี้เราท่านหลายเรามาพร้อมเพรียง จงเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีเนาะ ขอโมทนากับทุกท่านทุกคน สาธุ